สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียสินค้า eBay กลับมาอีกแล้วนะครับ <coughs> หายไปวันสองวันนี้ไม่ใช่อะไรนะ คือไม่รู้เป็นอะไรอะครับ ก็คือเวลากินข้าวอะมันจะจุกตรงอกนะครับ แต่ว่าวันนี้อาการดีขึ้น แล้วก็เมื่อวาน มันเหมือนจะขึ้นไส้ขึ้นไส้ก็เลยลองไปแบบไอ้นี่ดูสรุปอ้วกจริงนะฮะอ้วกจริง แต่วันนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับอ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay นะครับ Amazon คลิปนี้เป็นคลิป ebay นะครับ โอเค อ่ะ ชิ้นนี้นะผมเจอที่ราคา แปดสิบห้า เหรียญโอ้ผมว่าหลายๆคนเคยเห็นนะ เป็นงานคนไทยนะครับ อ่า ก็ แปดสิบห้า เหรียญนี้ก็ขายที่ สองพันหกร้อย นะครับ ราคาดีมาก ขายไปแล้วสองโซด้วย คือแนวนี้ถ้าเกิดใครมีนะ คุณเอามาโพสต์ขายได้เลยบน ebay นะครับ อืม อ่ะ ก็โค้ดนี้นะครับ สั้นๆเลยนะ ของผมวันนี้เขาล้างแอร์นะฮะ พูดยาวไม่ได้ โค้ด ยู หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม นะครับ ขอเฉลยมาได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับ oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะฮะ แล้วมีโปรช่วงนี้นะ ถ้าใครสมัครนะครับ ebay นะ แถมเครื่องมือ สอง ปีเลยนะครับ ebay บวกเครื่องมือ หนึ่ง ปี แถม สอง ปี รวมเป็น สาม ปีนะครับ ส่วนสมาชิกเก่านะฮะ กลับมาแชร์เครื่องมือ หนึ่ง ปีนะครับ แล้วเพิ่ม สี่ ปีเลยนะฮะ แถมมาเรียนทบทวนได้ด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมาทบทวน แล้วก็อยากได้แชร์เครื่องมือนะครับ ก็สนใจติดต่อได้นะครับ ที่ oatonline dot com นะครับ อ่ะ ฝากช่องแล้วกันนะฮะ ฝาก YouTube ฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยสั้นๆละกัน